เนี่ยนะครับ นะครับตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเวลาเราเข้าในพื้นที่เนี่ยต้องมารายงานตัวกับผู้บัญชาการ
ประสบภัยในเหตุการณ์นี้ครับ
เจ้าหน้าที่สองนายครับเรือยางยนต์ลำ
ครับจากอบตปากคลองครับได้นำเรือไฟเบอร์ติดตั้งเครื่องยนต์พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตกำลังพลจำนวนสี่นายพร้อมรับคำสั่งครับ
ที่มาร่วมปฏิบัติในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต้องมารายงานตัวและขึ้นแล้วและหน่วยสนับสนุนที่อยู่บนฝั่งที่พร้อมปฏิบัติการมีหน่วยใดบ้างมันจะพร้อมอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะบัญชาการเหตุการณ์ได้
สถานการณ์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือบนฝั่ง ส่วนเมิร์ดนะครับเป็น Medical Emergency Response Team ก็มาเตรียมการอยู่เรียบร้อยแล้วทางฝั่งกู้ภัยก็มีเรือนะครับเป็นการน่าจะประมาณนี้ขี่ไม้ทะเลออกไปใช้ความเร็วในการวิ่งเนี่ยเรือเท่านั้นเท่านี้เนี่ยตรงนี้เราจะมีข้อมูลจากทางท่านเจ้าท่าแล้วซึ่งข้อมูลเนี่ย เชื่อถือได้เดี๋ยวขออนุญาต ให้ท่านเจ้าท่า
ในส่วนข้อมูลที่การ เรื่องจับ พร้อมหรือไม่นะครับทั้งทั้งเรือแล้วก็คนที่จะออกไปช่วยการประเมินสถานการณ์ต่อก็คือต้องต้องรู้จำนวนยอดของเจ้า นักท่องเที่ยวต่อมาก็คือเรื่องของการสื่อสารครับการสื่อสารของทีม
เข้าใกล้พื้นที่เกิดเหตุที่สุดนะครับรายงานสถานการณ์
นะครับแล้วก็ถัดไปประมาณ
เรือหลังเป็นเรือ
เดี๋ยวเขาเอาทีตอนนี้เขาพาคนมา
ครึ่งกมถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
รับทราบรับแจ้งจากเรืออบตปากคลอง ขณะนี้เหลืออีกครึ่งกิโลถึง ผู้ประสบเหตุรับทราบ
ตรงสี่พร้อมเจ็ตสกีศูนย์หนึ่งวสี่วสามสิบห้าตรงพิกัดจุดเกิดเหตุศูนย์ พีวสองวแปดทั้งหมดสิบสองราย สวมเสื้อชูชีพ อยู่ระหว่าง ทำการตรวจการค้นหาเพิ่มเติม อยู่ระหว่างทำการให้การช่วยเหลือ สองลำออกจาก จุด standby นะครับไปสมทบภารกิจเนี่ย แปดที่แจ้งรับแจ้งครั้งแรกสิบห้ารายเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนนะครับยืนยันว่า พิสูจน์ทราบแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับทั้งหมดสิบสองรายก็ได้สามรายที่ว่า
ในในทางปฏิบัตินะครับเมื่อ
มีสติหรือไม่มีชีพจรหรือไม่
ให้แจ้งไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์และตรวจสอบ โดยสาร สี่ราย รับแจ้ง เดินเรือ
มีหายใจเหนื่อยไหมครับ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ ดูเส้นทาง เขามี
ต่ำกว่าสองว่าแปด
ไปนะคะ บี พี แรกรับหนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบเขาหนึ่งร้อยหายใจยี่สิบต่อครั้งออกซิเจนเซ็ตอ่ะ
สิบห้านะครับสิบห้าท่าน ทั้งหมดสิบห้าท่านแต่ว่าที่เจอที่ทะเลเนี่ย
หยิบออกซิเจนให้หน่อยนะ
นำขึ้นฝั่งมาแล้วสองนะครับยังอยู่ในเรืออยู่ในทะเลอีกสิบนะครับหายไปสาม
ดีครับ ไม่มีเรื่อง
เนี่ยเราก็มีกำลังคนประมาณแนวๆนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากพัฒนานะครับชุมพรเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับอยากมีเรือคนรถอุปกรณ์ให้มากกว่านี้นะครับก็เลยจะ ศูนย์จะขออนุญาตให้มาพร้อมกันบริเวณ เต็นท์พิธีตรงนี้นะครับสิบห้าหนึ่งศูนย์นะครับระหว่างนี้
ผมขออนุญาตประสานในส่วนที่ ผมฝากไว้จากการดูการฝึกในวันนี้ดังนี้ครับ หนึ่งการรับแจ้งเหตุ การรับแจ้งเหตุนั้นออกไปตรวจสอบเหมือนเมื่อกี้ที่ส่งหน่วยเรือออกไปตรวจสอบ แต่เช็คข้อมูลที่ต้องทำเบื้องต้นบนนี่เราต้องถามกันตั้งพักกลัวจะจบการฝึกไม่ได้ว่าสิบสองหรือสิบห้าเพราะหนึ่งรายสูญหายไปหนึ่งราย แต่การเราประเมินแล้วว่า จากการที่เกิดภัยครั้งนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ขึ้นบัญชาการเหตุการณ์ขึ้นทันที เพราะเหตุการณ์มันชัดเจนถึงสาเหตุพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็แนวทางการช่วยเหลือชัดเจนก็ไม่ต้องตั้ง แต่ถ้าจำเป็นได้ชัดว่าเมื่อมันเกิดภัยทางทะเลสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเมื่อกี้คือระบบการสื่อสารงาน เราไม่คุ้นเคยกับระบบสื่อสารเนี่ยผมอยากให้ท่านปภได้ทบทวนระบบสื่อสารที่ผมเห็นจากการปฏิบัติที่เป็นข้อจำกัดคือในเรื่องของการส่งกลับสายแพทย์ ผมผมมั่นใจในทีมความพร้อมของของ ภาพที่ผมเห็นเนี่ยตอนเกิดสึนามิเนี่ยผมไม่ได้อยู่อำเภอ
ครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่ท่านรองสมพรท่านสรุปนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของระบบการสื่อสารนะครับ ระบบการสื่อสารนี่คือสำคัญมากนะครับ เพราะหน่วย ที่เข้ามาสนธิกำลัง จะมีข่ายการสื่อสารซึ่งเป็นลักษณะของการแอบฟังและว่าการพูดแทรกได้
แล้วก็การประสานงานร่วมกับหน่วยงานอื่นนะคะ สิ่งที่มองว่าเป็นปัญหาก็คล้ายๆกับที่ท่านรองสมพรพูด แล้วก็ท่านรองของสชลพูดว่า เรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าหนึ่งคืออุปกรณ์เราไม่เพียง
มีหน่วยไหนจะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับก่อนที่ผมจะเรียนเชิญท่านรองท่านปภได้ให้
แดดมากมายนะครับ ดังนั้นมันจะมีองค์ประกอบค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปอยู่ในบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ซึ่งแต่ฝึกทางทะเลเนี่ยผมก็ไม่เคยฝึก แต่ว่าคงอยู่ในพื้นฐานเดียวกันนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องการติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ผมเสนอแนะว่าให้มีความหลากหลายนะครับ
ครับ ก็ให้ยืนตรง ผมจะสั่งคำว่า วัทยาหัตถ์ คนที่มีหมวกก็จะถ้ามือวัทยาหัตถ์นะครับ
เชิญครับ เชิญทุกส่วนเลยนะครับ
เสร็จแล้วก็จะบอกลดมือลง
ปลัดรัฐได้ข่าวว่าเจ็บขา
ท่านครับขอขยับไปทางท้ายแถวสองสองเก้าครับ
นิวช่วย
พบปะมอบแนวทางและทำพิธีปิดต่อไป
แสดงความเคารพ ผู้ว่าราชการ
กันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลขึ้น โดยมีการฝึกในครั้งนี้เป็นสองรูปแบบคือ หนึ่ง การฝึกในรูปแบบของ Tabletop Exercise ซึ่งเป็นการฝึกด้านการอำนวยการ ระบบการสั่งการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก สอง การฝึกในรูปแบบของดิวคือการการช่วยเหลือและการส่งกลับสายแพทย์โดยการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ สอง เพื่อเจ้าที่ผู้ปฏิบัติได้เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่นาพบปะมอบแนวทางในการปฏิบัติและกระทำ
นะครับท่านรองผู้ว่าการสอนชนจังหวัดนะครับท่านนาวาเอกชำนาญสอนแพทย์นะครับท่านนายอำเภอท่านป้องกันบรรเทาสาธารณภัยท่าน หัวหน้าหน่วยงานทุกทุกท่านที่เข้ามาร่วมการฝึกนะครับแล้วก็ผู้ร่วมการฝึกทั้งจากราชการภาคเอกชนภาคประชาชนองค์กรปกครองท้องถิ่น และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเรียนว่าต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาเข้ามาร่วมในการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเล ของจังหวัดชุมพรที่ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรจัดขึ้นในวันนี้นะครับ จัดขึ้นในวันนี้ก็เกิดจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชุมพรที่ผ่านๆมานะครับมีอุบัติเหตุอุบัติภัยทางทะเลเกิดขึ้นโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนก็ยังมีเกิดขึ้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับที่เรือเดินบรรทุกน้ำมันชนเรือประมงนะครับทางท่านรองผอสอนชนครับท่านผอเราควรจะมีการควรจะมีการทั้งการทำความเข้าใจบนโต๊ะนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมปฏิบัติหาวัสดุอุปกรณ์เพื่อมาเสริมสร้างศักยภาพของเรามีศักยภาพในการดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลเพิ่มมากขึ้นกว่าสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวชุมพรแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดชุมพร
เรือตอนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับในเรื่องของเรือน้ำมันแล้วก็เรือ ที่เรือชนิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมาย เรียบร้อยครับตอนนี้ดำเนินการเป็นตามสถานการณ์ครับ
เป็นแน่นอนครับวันวันนี้การฝึกซ้อมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลนะครับซึ่งเรามีการฝึกซ้อมบนโต๊ะแล้วก็ฝึกซ้อมรูปแบบปฏิบัตินะครับเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวแน่นะครับเพราะว่าจังหวัดชุมพรเรามีชายทะเลยาวสองร้อยกิโล นะครับแล้วก็ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับ มีอุบัติเหตุอุบัติภัยทางทะเลเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับ พอเกิดขึ้นมาเนี่ย บางทีความพร้อม เรามีหน่วยกู้ภัยทางทะเลหลายหน่วยมีหน่วยราชการที่รับผิดชอบมีอุปกรณ์เครื่องมือหลายหน่วยนะครับมีวัตบุคลากรกันหลายหน่วยนะครับ ทุกคนทำหน้าที่กันอย่างดีแล้วก็ให้การช่วยเหลือกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้เป็นการที่ ทำให้ทุกหน่วยมาบูรณาการมีแผนการดำเนินงานมีขั้นตอนการปฏิบัติชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ ในขั้นตอนที่เรากำลังพยายามหาวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อมาเสริมสร้างศักยภาพในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลตัวนี้ถ้าพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้รับทราบนะครับว่าเรามีการเตรียมการในเรื่องของการทำยังไงให้เกิดความปลอดภัยในการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับก็จะทำให้ทุกท่านทราบดีว่า ถ้ามาชุมพรเนี่ยจะได้รับการดูแล เป็นอย่างดีในเรื่องของ ที่เขาสามารถไปท่องเที่ยวธรรมชาติสวยงามทางทะเลของจังหวัดชุมพรนะครับ
เราได้รับคำชมมาจากผู้ประสบเหตุที่มาประสบเหตุชุมพรว่าการช่วยเหลือของท่านจังหวัดชุมพรทำงานได้ดีกว่าหลายจังหวัดใหญ่ๆมาก ตรงนี้ท่านจะมีความภูมิใจจะบอกเจ้าหน้าที่ภายในจังหวัด
โอ้ต้องต้องต้องเรียนนะครับผมมาอยู่ชุมพรตั้งแต่ตุลานี่ครับต้องเรียนว่าผมชื่นชมในบุคลากรของจังหวัดชุมพรนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิอาสาสมัครต่างๆนะครับที่เวลาเกิดเหตุอะไรนี่ครับคน วิ่งเข้าใส่ปัญหาทันทีแล้วก็ระดมทุ่มเทช่วยเหลือกันโดยไม่มีการเรียกร้องว่าต้องได้นู้นได้นี่ มีเรื่องขึ้นมาทุกคนพร้อมจะเข้าไปช่วยทันทีนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ เรียนให้ว่า พวกเราทุกคนต้องภูมิใจในน้ำใจของคนชุมพรที่มีต่อพี่น้องประชาชนต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
อยากจะฝากอะไรเชิญชวนชวนนักท่องเที่ยวที่มาชุมพรเห็นความมั่นใจแล้วท่านจะฝากอะไร
แล้วก็ฝากฝาก
นักท่องเที่ยวครับ
ฝากท่องเที่ยวนะครับว่าในมาตรการต่างๆที่ทางราชการให้คำแนะนำกรณีติดธงแดงหรือเตือนอะไรต่างๆเนี่ยฝาก ปฏิบัติตามด้วยนะครับแล้วมันจะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของทางเจ้าที่ของเราเองเนี่ยมีความพร้อมจะช่วยเหลือดูแลอยู่แล้วมีอะไรให้รีบติดต่อหน่วยงานต่างๆนะครับมีช่องทางการติดต่อสื่อสารมากมายนะครับท่านติดต่อได้ เจ้าที่พร้อมจะให้การดูแลช่วยเหลือทุกท่าน
ขอบคุณมากครับ